พบกันเช่นเคยนะคะ เมนูที่แม่อ้อยจะทำก็คือกุ้งคั่วพริกเกลือนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราทอดกุ้งเสร็จนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มเจียวกระเทียมกันก่อนนะคะ เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็ทำกันไม่ยากนะคะ ทีนี้กระเทียมเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มปรุงเครื่องกันเลยค่ะ กุ้งของแม่อ้อยกิโลครึ่งนะคะแม่อ้อยใส่เกลือไปประมาณนี้นะคะ เพิ่มความแซ่บนัวด้วยตัวนี้ค่ะ ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็เหยาะด้วยน้ำตาลค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็โรยด้วยพริกไทยนะคะ ไทยนี่ตามชอบเลยนะคะ เสร็จนะคะ ตามด้วยพริกเลยค่ะ เสร็จตามด้วยต้นหอมซอยนะคะ จะไม่ผัดนานนะคะ เดี๋ยวต้นหอมเรามันจะสุกไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ กุ้งที่เราทอดไว้นะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ นี้เราก็พร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่ากินมากเลย ยั่วๆกันเลยนะคะเนี่ย น่ากินมากเลย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับกุ้งนิ่มคั่วพริกเกลือของเรานะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ